นิทานชาดกห้าร้อยชาติ ตอนที่สาม เสรีววานิชชาดก ในอดีตกาล ในกัปที่ห้า แต่ภัทรกัปนี้ พระโพธิสัตว์ได้เป็นพ่อค้าเร่ ชื่อว่าเสรีวะ ในแคว้นสาริวรัฐ เสรีวะวานิชนั้น เมื่อไปเพื่อต้องการค้าขายกับพ่อค้าเร่ผู้โลเลคนหนึ่ง ชื่อว่าเสรีวะ ข้ามแม่น้ำชื่อว่านีลพาหะ แล้วเข้าไปยังพระนครชื่อว่าอริธปุระ แบ่งถนนในนครไปคนละทางกัน แล้วเที่ยวขายสินค้าในถนนที่ประจวบกับคน ฝ่ายวานิชนอกนี้ยึดเอาถนนที่ประจวบเข้ากับคนเท่านั้น ก็ในนครนั้น ได้มีตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง เป็นตระกูลเก่าแก่ บุตรพี่น้องและทรัพย์สินทั้งปวง ได้หมดสิ้นไป ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งเหลืออยู่กับยาย ยายหลานแม้ทั้งสองนั้น กระทำการรับจ้างคนอื่นเลี้ยงชีวิต ก็ในเรือน ได้มีถาดทอง ที่มหาเศรษฐีของยายกับหลานนั้น เคยใช้สอย ถูกเก็บไว้กับภาชนะอื่นๆ เมื่อไม่ได้ใช้สอยมานาน เขม่าก็จับ ยายและหลานเหล่านั้น ย่อมไม่รู้แม้ความที่ถาดนั้นเป็นถาดทอง สมัยนั้น วานิชโลเลคนนั้น เที่ยวร้องขายของว่า จงถือเอาเครื่องประดับ จงถือเอาเครื่องประดับ ได้ไปถึงประตูบ้านนั้น กุมาริกานั้นเห็นวานิชนั้น จึงกล่าวกับยายว่า ยาย ขอยายจงซื้อเครื่องประดับอย่างหนึ่งให้หนู ยายกล่าวว่า หนูเอ๋ย เราเป็นคนจน จักเอาอะไรไปซื้อ กุมาริกากล่าวว่า พวกเรามีถาดใบนี้อยู่ และถาดใบนี้ไม่เป็นอุปการะเกื้อกูลแก่พวกเรา จงให้ถาดใบนี้แล้วถือเอาเครื่องประดับ ยายจึงให้เรียกนายวานิชมา แล้วให้นั่งบนอาสนะ ให้ถาดใบนั้นแล้ว กล่าวว่า เจ้านาย ท่านจงถือเอาถาดนี้ แล้วให้เครื่องประดับอะไรๆก็ได้ แก่หลานสาวของท่าน นายวานิชเอามือจับถาดนั่นแหละ คิดว่าจะเป็นถาดทอง จึงพลิกเอาเข็มขีดที่หลังถาด รู้ว่าเป็นทอง จึงคิดว่า เราจักไม่ให้อะไรอะไรแก่คนเหล่านี้ จักนำเอาถาดนี้ไป แล้วกล่าวว่า ถาดใบนี้จะมีราคาอะไร ราคาของถาดใบนี้แม้กึ่งมาโศกก็ยังไม่ถึง จึงโยนไปที่ภาคพื้น แล้วลุกจากอาสนะหลีกไป พระโพธิสัตว์คิดว่า คนอื่นย่อมได้เพื่อจะเข้าไปยังถนนที่นายวานิชนั้นเข้าไปแล้วออกไป จึงเข้าไปในถนนนั้นร้องขายของว่า จงถือเอาเครื่องประดับดังนี้ ได้ไปถึงประตูบ้านนั้นนั่นแหละ กุมาริกานั้นกล่าวกับยายเหมือนอย่างนั่นแหละอีก ลำดับนั้น ยายได้กล่าวกับกุมาริกานั้นว่า หลานเอ๋ย นายวานิชผู้มายังเรือนนี้โยนถาดนั้นลงบนภาคพื้นไปแล้ว บัดนี้ เราจักให้อะไร แล้วถือเอาเครื่องประดับ กุมาริกากล่าวว่า ยาย นายวานิชคนนั้น พูดจาหยาบคาย ส่วนนายวานิชคนนี้ น่ารัก พูดจาอ่อนโยน คงจะรับเอา ยายกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น จงเรียกเขามา กุมาริกานั้นจึงเรียกนายวานิชนั้นมา ลำดับนั้น ยายและหลานได้ให้ถาดใบนั้น แก่พระโพธิสัตว์นั้น ผู้เข้าไปยังเรือนแล้วนั่ง พระโพธิสัตว์นั้น รู้ว่าถาดนั้นเป็นถาดทอง จึงกล่าวว่า แม่ ถาดใบนี้มีค่าตั้งแสน สินค้าอันมีค่าเท่าถาด ไม่มีในมือของเรา ยายและหลานจึงกล่าวว่า เจ้านาย นายวานิชผู้มาก่อนพูดว่า ถาดใบนี้มีค่าไม่ถึงแม้กึ่งมาโศก แล้วเหวี่ยงถาดลงพื้นไป แต่ถาดใบนี้จักเกิดเป็นถาดทอง เพราะบุญของท่าน พวกเราให้ถาดใบนี้แก่ท่าน ท่านให้อะไรอะไรก็ได้แก่พวกเรา แล้วถือเอาถาดใบนี้ไปเถิด ขณะนั้นพระโพธิสัตว์จึงให้กหาปณะห้าร้อยซึ่งมีอยู่ในมือ และสินค้าซึ่งมีราคาห้าร้อยกหาปณะทั้งหมด แล้วขอเอาไว้เพียงเท่านี้ว่า ท่านทั้งหลายจงให้ตาชั่งนี้ กับถุง และกหาปณะแปดกหาปณะแก่ข้าพเจ้า แล้วถือเอาถาดนั้นหลีกไป พระโพธิสัตว์นั้น รีบไปยังฝั่งแม่น้ำให้นายเรือแปดกหาปณะแล้วขึ้นเรือไป ฝ่ายนายวานิชพานหวนกลับไปเรือนนั้นอีก แล้วกล่าวว่า ท่านจงนำถาดใบนั้นมา เราจักให้อะไรอะไรบางอย่างแก่ท่าน หญิงนั้นบริภาษนายวานิชพานคนนั้นแล้วกล่าวว่า ท่านได้กระทำถาดทองอันมีค่าตั้งแสนของพวกเราให้มีค่าเพียงกึ่งมาโศก แต่นายวานิชผู้มีธรรมคนหนึ่งเหมือนกับนายท่านนั่นแหละ ให้ทรัพย์พันหนึ่งแก่พวกเรา แล้วถือเอาถาดทองนั้นไปแล้ว ได้ฟังดังนั้น คิดว่า เราเป็นผู้เสื่อมจากถาดทองอันมีค่าตั้งแสน วานิชคนนี้ทำความเสื่อมอย่างใหญ่หลวงแก่เราหนอ เกิดความโศกมีกำลัง ไม่อาจดำรงสติไว้ได้ จึงสลบไป พอฟื้น ได้โปรยกหาปณะที่อยู่ในมือ และสิ่งของไว้ที่ประตูเรือนนั่นแหละ ทิ้งผ้านุ่งผ้าห่ม ถือคันช่างทำเป็นไม้ค้อน หลีกไปตามรอยเท้าของพระโพธิสัตว์ ไปถึงฝั่งแม่น้ำนั้น เห็นพระโพธิสัตว์กำลังไปอยู่ จึงกล่าวว่า นายเรือผู้เจริญ ท่านจงกลับเรือ พระโพธิสัตว์ห้ามว่า อย่ากลับ เมื่อในวานิชผ่าน แม้นอกนี้ เห็นพระโพธิสัตว์ไปอยู่นั้นแหละ เกิดความโศกมีกำลัง หทัยร้อน เลือดพุ่งออกจากปาก หทัยแตก เหมือนโคลนในบึงชนัน วานิชผ่านนั้น ผูกอาฆาตพระโพธิสัตว์ ถึงความสิ้นชีวิตลงณที่นั้นนั่นเอง นี้เป็นการผูกอาฆาตในพระโพธิสัตว์ของพระเทวทัตเป็นครั้งแรก พระศาสดาทรงประชุมชาดกว่า วานิชพานในการนั้น ได้เป็นพระเทวทัตในบัดนี้ นายวานิชผู้เป็นบัณฑิตในการนั้น ได้เป็นเราเอง จบ เสรีววานิชชาดก ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับ